耶嘞！Yeah, <laughs> This is old, but Lauterberg train station. About 30 years ago, I still come to get a train from here to pick up my husband. By the time we're traveling by car, uh, no, by train. I don't remember where he parked his car, but I come with a train to get off here 30 years ago. But now it's a hardware shop. It's not exactly hardware, it's a decoration shop. ตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะมาเมืองมาเยอรมันบัตรล่าทะแบบเป็นครั้งแรกก็จะมาขึ้นรถไฟที่นี่ช่วงนั้นเรายังเดินทางโดยรถไฟอยู่แต่ตอนนี้เป็น จะเข้าไปซื้อตั๋วในนี้ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้กลายเป็นร้านอาหารตอนนี้ก็ไปซื้อคัมไปตั๋วที่นี่ติสตอร์ I remember that a now d n is restaurant and now is not just restaurant now is close d because of virus I don't น a n t ต o m ้ n t i o n ชื a อใ t e e ้ไวรัสที่กิ้งก o บเป็นปั๊มน้ำมันเก่านะคะเมืองนี้เมื่อก่อนมีปั๊มน้ำมันอยู่สามแห่งตอนนี้เหลืออยู่สงแห่ง The g ก s, now. <S the gas station ร์เลา e ี e r ิ e กบว์ฮมเร r ่าซิทอ่าท t ี o อฟ f ฟนาวด so this was it it was gas station 30 years ago เ <laughs> มื่อ30ปีก่อนเป็นปั๊มน้ำมันนะคะก็จำไม่ได้ว่าเขาเลิกกิจการไปเมื่อ,เม,อเมื่อกี่ปีมาแล้วผักบุ้งฝรั่งนะคะหรือวอสเนมิยาปาแคนอตุยญี่ปานิเใช่แคนอตุย That's what Thai say. Uh, some say yeah, ฟักบุ้งฝรั่งใช่ได้ค๊อฟฟักบุ้งฝรั่งนี่ก็เป็นรถจักรยานของเพื่อนบ้านนะคะเวลาเขาไปทํางานเขาจะมาขึ้นรถแถวนี้ค่ะก็เอารถมาจอดตรงนี้ This is bicycle of my neighbor He just parked here. That is b a r r e l huh? Yeah. The long l e a f on the left. Yeah. And water is so beautiful, so clear. อันนั้นก็คือต้นกระเทียมป่านะคะ อยู่ใกล้โรงงานใกล้โรงงานที่ผลิตแบรดผลิตวัตเทมอร์วิทเดอะ I forgot the name of this factory b e r r e t t b e r r e t t yeah b e r r e t t factory อ่าเป็นโรงงานที่ผลิตแร่แบรดไรทเนะี่ยค่ะอยู่ข้างโรงงานผลิตแร่แบรดไรทอันนี้เป็นแหล่ง อันนี้เป็นโรงงานผลิตนมเมื่อก่อนนี้นะคะสมัยที่คุณสามียังเป็นเด็กค่ะแต่ตอนนี้เป็นโรงเก็บของน่าจะเป็นของโรงงานที่ผลิตแร่แบรไรต์นะคะโอ้ยสวยอ่ะนี้เราอยู่ฝั่งตะวันตกของเมืองนะคะ <Okay. S 2> This is the west part of Bad l a u t e b e r like second. This is the uh, old part. Uh huh. Because that's the factory, and the working people used to live there. Okay. They go there okay. The I like to look at the river. โ o b a r r ้ l อ๋ออันนี้เป็นที่จอดรถดับเพลิงนะคะโน้นนะะสีแดง,แดงๆไกลๆนั่นเลยค่ะโอ้ oh. สี่คันห้จอดได้สี่คัน <of> ห้าคัน เดดดีอลอตญี่ปุ่นนะฮี่ะญี่ปุ่นนะขนมดิชอันนี้ก็คือกอผักบุ้งป่านะคะผักบุ้งฝรั่งป่าเดดดีหน่อมันใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะว้า เออมันต้องเอามีดมาอันนี้ นี่มันจะใช่เห็ดหลินจีหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ I don't know if it's if it's l i n j i mushroom I don't think so because I remember the l i n j i mushroom the one that good for health on the top will be color Uh, this this mushroom I don't know if it's mush, uh, if it's lingchi mushroom because I remember from Thailand the surface was color red and shining this is this is not I'm not sure